สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมอยู่ผมมาสแตง ชาแนล ครับผม วันนี้มีงานทรายครับ หนึ่งเที่ยว ที่โรงงานเชื้อเพลิงนะครับผมผู้หญิงขับแมคโครฮะ โอ้ โคตรเจ๋งเลยอ่ะขนาดมาสแตงขับไม่เป็นเลย <laughs> มาดูลีลาการตักของเธอครับผม เอ๊ะสนามแต่ <laughs> เอ๊ะ เออลำไป เป็นพนักงานของเอ่อบริษัทเชื้อเพลิงนะครับผมเหล็กเกรดดีนะฮะแต่เป็นผู้หญิงขับแมคโครแล้วโคตรเจ๋งเลย เอ๊ะเบิ้งเลย นี่แหละครับผมไม่ว่าจะหญิงหรือชายครับเครื่องจักรหนักก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมนี่ สาวสวยคนนี้ก็ พอขับได้ครับผม ประจำก็น่าจะเก่งนะ โอ้ โอ้ฟันไม่มีเลย ก็ไม่ต้องมีก็ได้ฮะไว้ตักทรายอย่างเดียวเอง อ่า น่าจะอีก
แปดตันแล้วนะ
เหลืออีกพวกนี้นึง
แล้วอีก
ใส่ตรงเนี้ย
หน้าเหรอ
ใส่ตรงกลางใส่ตรงกลาง เราจะถามแล้วว่าจะเอาอีกไหมเอาอีกครับผม อ่าเร็วๆเอาน้องสาวเอ๊ะสวยงามเลยอ่ะ
เอาอีกไหม
มาแล้วมาแล้ว
นิดหนึ่งไหม
ไหน รออีกนิดนึงก็ได้
ไม่เพราะว่ามันมันมันประมาณเก้าตันแล้วนี่
เอามาแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนให้
แค่นี้แหละ เอาแล้วครับผมก็จบภารกิจครับผม เอ๊ะเธอแต่งให้สวยด้วยแหละ อ่าก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเครื่องจักรหนักนี่หญิงชายก็ทำได้นะฮะ ครับผม ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม YouTube ช่อง มาสแตง ชาแนล ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ